ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามา ดูวิธีดูโช้คครับโช๊คอัพนะครับ เดี๋ยวผมขอเสนอเป็นโช้คหน้าแล้วกันตัวนี้โช้คหน้าของ Honda ครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ถ่ายทำการดูโช้คว่าโช้คมันเสียนะครับก็คือได้ ได้ลงไปแล้วแล้วก็สอนวิธีว่าโช้คเสียมันเป็นยังไงก็คือกดแล้วมันไม่ลงเนาะเอ้ยกดลงแล้วมันไม่ดีดขึ้นนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูวิธีโช้คที่แบบ โช้คดีนะครับใช้งานได้ กรณีที่สมาชิกท่านใดที่อาจจะดูไม่เป็นหรือยังไม่รู้จัก ไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านด้านเรื่องโช้คอะไรอย่างเงี้ยเผื่ออาจจะไปโดนหลอกขาย ขายตาม ร้านอะไรหรือร้านหรือคนขายกันเองว่าเป็นมือสองอย่างเงี้ยเขาอาจจะหลอกเราได้ว่าโช้คอ่ะ มันไม่มีรอยแตกไม่มีน้ำมันเยิ้มแต่เราเช็คไม่เป็นก็อาจจะโดนหลอกได้นะครับก็ลองเช็คเบื้องต้นก่อนแล้วกันครับ จะได้ไม่โดนหลอก <coughs> ทีเราไปซื้อตามอินเทอร์เน็ตหรือซื้อตาม อะไรก็ช่างถ้าเราไม่ได้ไปเช็คด้วยตัวเองอาจจะโดนหลอกนะครับโช้คนี่ตัวนี้ใช้ได้นะครับตัวนี้ดี อ่าเรามา test กันเลยครับ ก็ test ก็ ก่อนหน้านี้ผม test ให้ดูแล้วแต่เป็น test แบบโช้คเสียครับขออนุญาตใช้เท้าเหยียบนะครับตัวนี้โช้คใช้งานได้ครับเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ มันจะแข็งหน่อย ใส่ได้ตั้งกล้องขึ้นละเพราะว่ามัน ตั้งกล้องขึ้น เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ กดดูแล้วว่ามันจะดีดขึ้นหรือเปล่าลองดูครับ จะแข็งหน่อย เห็นไหมครับมันจะดีดออกนะครับก็แสดงว่ามันใช้งานได้ ไม่เสียนะครับถ้าเสียนี่กดไปยุบลงแล้วนี่ผมกดแข็งมากเลย ตัวนี้ใช้ได้เดี๋ยวมารอดูอีกตัวนะ ตัวนี้ผมจะลองกดดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปล่อยดูนะครับ เห็นไหมครับมันจะดีดออกนะครับ ค่อยๆดีดออก กี้ผมกดไปสุดแล้วมันดีดออกครับโอเคครับก็ เป็นวิธีเช็ค ง่ายๆเบื้องต้นนะครับ ถ้าใครยังไม่เคย เช็คโชค ว่ามันเสียไม่เสียลองกดดูนะครับว่ากดแล้วมันดีดออกก็แสดงว่ามันใช้งานได้อยู่ครับ เดี๋ยวอีกหน่อย เผื่อเราได้ไปซื้อโชคมือสองหรือ จำเป็นจริงๆ จะได้ไม่โดนหลอกครับเดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีใส่สปริงครับ ใส่สปริงแล้วก็ใส่ลูกปืนใส่โชคไอใส่เบ้า โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้แล้วกันครับขอบคุณครับ